เจอลูกช้างครับผมพลัดหลงจากแม่ครับ กำลังติดต่อประสานงานไปทางหัวหน้าครับ หา วิธีช่วยเหลืออยู่ครับ
ทับเสลา เด็กดื้อประจำเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมือง ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดเหตุการณ์พบลูกช้างป่าวัย สองถึงสาม เดือน พลัดหลงกับโขลงช้างที่ห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี ในช่วงเวลานั้น เจ้าหน้าที่ตั้งชื่อว่าน้องห้วยขาแข้ง ทุกคนที่นั่น ต่างก็หลงรักเด็กน้อยคนนี้มาก เลี้ยงดูเขาเหมือนกับคนในครอบครัว และเขาก็ปรับตัวเข้ากับทุกคนได้ดีมาก แสนรู้ ร่าเริง เป็นขวัญใจของชาวเน็ตมากในช่วงเวลานั้น
อ่ะสวัสดี มีคนมาหา ทักทายกันหน่อย
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลจำเป็นต้องวางแผนหาบ้านใหม่ที่มีความพร้อม และหาครอบครัวใหม่เพื่อนำทับเสลาไปดูแล เพราะช้างเด็กในวัยนี้จำเป็นต้องกินนมแม่ช้าง และต้องให้แม่ช้างสอนการใช้ชีวิตแบบช้างช้าง จากข้อสรุปในการประชุมหน่วยพิทักษ์ป่าหัวทุ่ง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมืองจังหวัดลำปาง มีความพร้อมและมีสถานที่ที่เหมาะสม รวมทั้งมีแม่รับที่ทำหน้าที่ดูแลทับเสลา สำหรับแม่รับก็คือช้างเพศเมียที่เคยตกลูกมาแล้ว ต้องทำหน้าที่เป็นแม่เลี้ยงที่ใจดี เพื่อให้ลูกช้างได้เรียนรู้พฤติกรรมของช้างป่า เพื่ออนาคตทับเสลากลับเข้าป่าจะใช้ชีวิตเองได้ สำหรับขั้นตอนการเคลื่อนย้าย เจ้าหน้าที่ต้องให้มีการฝึกให้ทับเสลาลองฝึกขึ้นรถ ยืนบนรถ และที่สำคัญให้คุ้นเคย เพราะระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตร ถือว่าไกลมากเลยครับ หลังจากเคลื่อนย้ายเสร็จสิ้น ทับเสลาได้เจอกับแม่รับ ช่วงแรกปัญหาเยอะมาก เพราะเข้ากันไม่ได้ กว่าจะเจอแม่รับก็ต้องยอมรับกันเลยครับว่าเหนื่อยกันเลยทีเดียว ในที่สุดก็ได้เจอแม่ดอกรักและแม่วาเลนไทน์ ซึ่งแม่วาเลนไทน์นั้นเพิ่งสูญเสียลูกน้อยไป ทำให้มีน้ำนมที่จะเลี้ยงทับเสลาได้ แม่รักทั้งสอง ต่างก็ให้ความเอ็นดูและเข้ากันได้ดี โดยทับเสลาได้กินนมเหลืองของแม่วาเลนไทน์ แต่ผ่านขวดนมนะครับ เพราะแม่ไม่ชิน ปัจจุบันทับเสลาก็มีแม่ทั้งสองนี่แหละครับ ที่คอยฝึกฝนให้กับเสลาใช้ชีวิตแบบช้างๆ ต้องทำอะไรบ้าง และในอนาคตเราหวังว่า เราคงจะได้เห็นทับเสลากลับคืนสู่ป่าในวันที่เขาพร้อมออกเผชิญโลกกว้าง และวันนั้นก็คงจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะยิ้มได้อย่างภาคภูมิใจ ทับเสลาณ ห้วยขาแข้ง